ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอนะครับกับหัวข้อเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะกับ พระปี 2518 ครับที่เป็นเกจิร่วมปลุกเสกมากมายที่เล่นหากันเป็น พระเครื่องหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะฮะ วันนี้ผมมีนำเสนอมา2เหรียญนะฮะเป็นคนละบล็อกกันนะฮะ นี่ฮะหลักการพิจารณาครับอันนี้คือบล็อกทองคำ เป็นบล็อกเดียวกับเนื้อทองคำนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ แต่อันนี้เป็นกรรมการนะฮะเป็นทองแดงชุบนิกเกิลนะฮะแต่เป็นบล็อกของบล็อกทองคำนะฮะบล็อกทองคำดูยังไงนะฮะ นี่ครับบล็อกทองคำเห็นไหมฮะ จะมีเส้นแตกอยู่บนนี่ฮะหน้าตักเห็นไหมเส้นแตกนูนๆออกมา แบบนี้หลักแสนนะฮะแสนปลายถึง200,000ต้นนะฮะ ราคาณปัจจุบันชั่วโมงนี้นะ นี่ฮะกรรมการสร้าง310เหรียญ ดูยังไงนี่ฮะโค้ดจะตอกอยู่ด้านหลังครับ โค้ดจะตอกอยู่ด้านหลังอย่างนี้ นี่ฮะ พระรุ่นนี้มีจัดสร้างด้วยกัน เนื้อทองคำนะฮะ แล้วก็จะเป็นเนื้อนวะ 1,000 องค์ เนื้อทองแดงชุบนิกเกิล310เหรียญนะคือองค์ นี่ แล้วก็จะเป็นเนื้อทองแดง 30,000 เหรียญนะ คะบล็อกนะครับ เนื้อทองแดง ส่วนองค์นี้นะฮะ จะเป็นบล็อกอาแตกเป็นบล็อกกลางนะฮะ บล็อกอาแตกคือ R ไหน นี่นะครับ บล็อกอาแตกคือตรงนี้ นี่ครับเห็นสระอาไหมครับคำว่าลาดแตกแต่พระองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงธรรมดานะฮะไม่ใช่ แต่เจ้าของเก่านำชุบกระไหลทองนี่ครับเป็นโค้ดตอกอยู่ด้านหน้านะฮะใต้ดาบ นี่คือเนื้อทองแดงนะฮะ แต่มีการนำไปชุบกระไหลภายหลังนะฮะไม่ใช่กระไหลเดิมครับอันนี้ ครับเป็นบล็อกสระอาแตกนะฮะ นี่ครับ จัดสร้างปี 2518 นะฮะ นี่ครับหลวงปู่ทิมปลุกเสก7คืนนะฮะตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะฮะ ทุกตี 1ถึงตี 4ของทุกวันครับหลวงปู่นำไปปลุกเสกที่วัดเพิ่มเติมครับ ครับผมรับเช่าให้เช่านะฮะ โดย เฟซบุ๊กโด้ อนุวัฒน์ ศิษย์ปู่ทิมนะฮะลองติดต่อเข้ามาได้ขอบพระคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ